สวัสดีค่ะริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
มังกร
หรือว่าที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมจนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ
อือหือ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณมังกรในเดือนพฤศจิกายนบ้างถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีนะคะจะแม่นยำมากๆเลย
อืมคุณพี่ขา <laughs> คือพอถึงมังกรเนี่ยนะโอ้โหพิมพ์แทบหมอบคลานเลยอ่ะเออ
<laughs> แทบจะหมอบกราบคลานเข้าไปเลยนะ
คือตอนนี้เนี่ยแล้วเดือนนี้ด้วยเนี่ยนะคือเดือนลาภะอ่าลาภะเนี่ยนะคือความโชคดีอยู่แล้วอ่ะโชคดีโชคช่วยโชคลาภหรืออะไรต่างๆที่เรียกได้ว่าได้ง่ายอ่ะอืมอะไรที่ง่ายๆเนี่ยเดือนนี้มังกรฟาดเรียบหมดเลยอ่าแล้วมิหนำซ้ำคือดาวประจำตัวดาวเสาร์เริ่มเดินหน้าอ่าองศาเริ่มเคลื่อนตัว
ค่ะ อืม อ่ะฮะ คือสิ่งที่เขาทำไว้ตอนนี้มันเริ่มส่งผลเริ่มเห็นผลได้ชัดเจนมากขึ้น
อืม แล้วเคลื่อนตรงไหนไม่เคลื่อนไปเคลื่อนที่การเงินไงเออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากเนื้อฝากตัวก่อนเลยดีกว่าเนาะเออเพราะฉะนั้นตอนนี้มังกรเนี่ยเขาดีในเรื่องของการเงินการทองเออดีในเรื่องของโชคดีในเรื่องของสิ่งที่ได้มาง่ายๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะเพราะการคิดเยอะเนี่ยมันทำให้เราอ่ะคิดอย่างอื่นไม่ออกอืมเราบอกงี้เลยเพราะดาวเสาร์จะเป็นดาวที่คิดมากสุดๆอืมบอกเลยว่าสุดๆจริงๆมาเริ่มกันเลยค่ะหนึ่ง
อ่า ค่ะ อืม เป็นดาวที่เครียดง่าย
เครียดง่ายจริงๆนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ทิ้งๆไปบ้างละกันเออจะได้เคลียร์ๆไปเนาะมาเริ่มกันเลยค่ะหนึ่งพฤศจิกาค่ะดาวพุธค่ะคุณ
<laughs> ค่ะ อ่า
เดินเข้ามาอยู่ในเรือนลาภะตอนนี้แล้วก็พูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองพูดอะไรก็ดูง่ายไปหมดเลยเพราะฉะนั้นคุณต้องพูดบ้าง
อ่า
อ่าไม่ใช่เราเก็บเงียบไว้อย่างเดียวสิ่งตอนนี้ที่อันตรายที่สุดสำหรับคุณคือความเกรงใจที่มีมากเกินไปเออคือพิมพ์พูดเลยนะเพราะอะไรเพราะจังหวะคุณหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ย
ค่ะ
คุณมักจะมีความเกรงใจคนอื่นมากจนกระทั่งเราต้องเหนื่อยเองทำเองแล้วก็ทุกอย่างลุมมาที่เราคนเดียว
คือเมื่อก่อนเขาจะเป็นคนที่ว่าเขาเป็นคนเก่งงานพอทำเก่งงานปุ๊บเนี่ยเวลาเราทำอะไรเรามั่นใจในตัวเองว่าเราทำได้ดีทำได้ดี
อืม อืม อ่า อืม อืม
พอจะให้คนอื่นทำให้เขาจะทำได้ดีเหมือนที่เราทำหรือเปล่าก็เลยืเหนื่อยคนเดียว
อ ม เอางี้สิคือแบบว่าเขาจะมีความแบบว่าคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้ถูกไหมเพราะนั้นถ้าคนอื่นทำได้เราให้เขาทำไปเลยเออเราจะได้ไม่ต้องทำอารมณ์ประมาณนี้ดีกว่าเพราะว่าจังหวะตอนนี้มังกรคือเราพยายามจะบอกว่าให้เขาแบบเบาลงนิดนึงในเรื่องของความกังวลและคิดมากแล้วก็เกรงใจก็ไก่หมดเลยนะเนี่ยเพราะฉะนั้นบอกคุณเลยว่าความกังวลคิดมากความเกรงใจอะไรของคุณต่างๆนานาเนี่ยให้คุณน่ะแบ่งเก็บไว้บ้างอันนี้ไม่ต้องมาใช้ตรงนี้หมดอืม
<laughs> อ่า ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ให้คุณเหมือนกับว่าจัดระเบียบองค์กรจัดระเบียบหรือว่าแบ่งผ่องถ่ายความอำนาจหน้าที่ของคุณออกไปแล้วก็
อืม อืม
คุณก็ยังอยู่ตรงศูนย์กลางที่คุมคนอื่นนั่นแหละ แต่ว่าคือให้เขาทำบ้าง
อ่ะ อืม
ถ้าเราเป็นเข็มวินาทีอย่างเดียวเลย บางทีงานอื่นๆที่เราอยากจะต่อยอดพัฒนา มันไม่มีเวลาไปทำตรงนั้นไง
ใช่ไง
มันไปอยู่กับเรื่องเดิมๆไง
นั่นไงเราต้องพูดก่อนเพราะอะไรเพราะถ้าปีหน้าเนี่ยนะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขาเดินหน้าเข้าเรือนปุตะเนี่ยนะมันจะสัมพันธ์งานคุณโดยตรง
อืม จะมีเรื่องใหม่เข้ามาอีก
ใช่จะมีเรื่องใหม่เข้ามาอีกแล้วปุตะเนี่ยนะมาสัมพันธ์กับเรื่องดาวศุกร์ด้วยคือหมายถึงว่าการทำงานเป็นทีมอ่าการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจคือเราจะทำอะไรคิดอะไรตอนนี้มันเหมือนต้องกว้างขึ้นอ่าอยู่ในตีกรอบของวงกว้างถ้าวันนี้คุณสามารถเข้าใจในสิ่งที่ทั้งพิมพ์แล้วก็ทั้งคุณลิต้าเนี่ยสามารถสื่อสารได้อืม
สร้างพื้นฐานไว้ก่อนเลย สร้างพื้นฐานไว้ก่อนเลยว่าเนี่ย เดี๋ยวตรงเนี้ยจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ จะได้จ่ายงานแจกงานไปได้
อ่า อ่านะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจตรงนี้ได้แล้วก็ปีหน้าคุณสบายเลยอะเวลาทำอะไรก็แล้วแต่จะรู้สึกไม่อึดอัดเลยเบามากเนาะมาต่อกันเลยค่ะวันที่สามพฤศจิกาค่ะดาวศุกร์ค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนสุภาดูสิการงานของคุณไม่มรณะแล้วนะ
ค่ะ อ่า
หนึ่ง สองเนี่ยสามวันที่สามเองไม่มรณะแล้วการงานก็สุภะสุขสมหวังสมบูรณ์
อืม
คือทุกอย่างเริ่มดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เราบอกเมื่อกี้ว่าเราลดหน่อยอ่าความเกรงใจอ่าลดหน่อยเขาเรียกว่าอาจจะมีสปิริตแต่สูงไปนิดนึงเพราะว่าสปิริตตรงนี้เราต้องกระจายแหละให้คนนู้นได้ทำมั่งให้คนนี้ได้คิดบ้างเป็นการประชุมแบบชนิดที่ว่าประชุมจริงๆนะไม่ใช่ประชุมแล้วให้เขามานั่งฟังเราอย่างเดียวไม่ได้ประชุมออกความคิดเห็นซาวเสียงหรืออะไรต่างๆก็ทำงานเป็นกลุ่มทำงานเป็นทีมกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งในเรื่องนี้
อือฮึ ค่ะ อ่า ทำงานเป็นทีมมากขึ้น
ใช่นะคะมาต่อกันเลยค่ะสี่พฤศจิกาค่ะดาวเกตค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนปุตะหัวใจวาวุ่นเออตอนนี้
ค่ะ อา
วุ่นมานี่มา
<laughs>
<laughs> มานี่เลยมาใกล้ๆเลยคือต้องบอกว่าปุตะเขาเป็นน้องปัตตานีไงแล้วเขาไปอยู่ในเดือนดาวศุกร์ด้วยตอนนี้ก็คือหัวใจว้าวุ่นตั้งแต่วันที่อะไหรสี่พฤศจิกาเลยรู้สึกว่าคนโสดเนี่ยนะปิ๊งปังเป้งอะไรแต่มังกรอ่ะเขาแยกได้อ่างานคืองาน
อืม อืม คือพูดง่ายๆเป็นช่วงเนื้อหอม
นี่ โอ้ ไม่ต้องอาบน้ำเลยตอนนี้แล้วฝนตกทุกวันด้วยอาบน้ำฝนแทนแล้วตอนนี้นะ
<laughs> <laughs>
แล้วบอกเลยว่าตอนนี้เหมือนตัวเขาเองอะมีเสน่ห์ไปไหนมาไหนเนี่ยนะโอ้ยดูพลาวไปหมดเลยอะสไตล์เขาตอนนี้เหมือนกับเขาเรียกว่าหนุ่มสาวเกาหลีเลยแบบดูเด่นดูแบบ
ค่ะ หล่อๆ เท่ๆสวยๆเท่
ประมาณนั้นคือวิ้งวิ้งมาแต่ไกลอ่ะเออเรียกได้ว่าสามร้อยหกสิบองศาเลยอ่ะแล้วก็เลยทำให้ตัวเขาคนโสดเนี่ยนะมีคนมาเขาเรียกว่าคุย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 เยอะมากว้าวุ่นเลยใครดีอะไรยังไงดีแต่เขาดีนะเขาแยกออกไม่เป็นไรถือว่าคุณไม่ปิดกั้นแล้วถ้าใครยังปิดกั้นอยู่แล้วก็ขอเถอะมีอะไรอย่างนี้บ้างคือเราเราอาจจะไม่ได้ไปคบแบบเปิดตัวเลยแต่เราอาจจะตรงเนี้ยล่ะทำให้ใจเราชุ่มชื่นหรือมีในเรื่องอื่นๆตามมาก็รู้สึกว่าเบาสมองขึ้นมานิดนึงสำหรับคนที่มีคู่แล้วก็ตอนนี้ชุ่มชื่นเลยตอนนี้คือว้าวุ่นแล้วก็
ๆค่ะ อืม อ่า ค่ะ อืม
เขาเรียกว่ามีอะไรที่จะต้องจัดเตรียมกันแล้วเออบางคนมีการลงหลักปักฐานเลยจะสร้างครอบครัวจะแต่งงานปลายปีเนี่ยอาจารย์หรือจะแต่งงานปีใหม่เนี่ยหรือบางคนเนี่ยนะมีเกณฑ์ว่าอยากจะมีบุตรเออหรือลักษณะที่ว่าเนี่ยดาวเกตเข้าเรือนปุตะเนี่ยจะไปปรึกษาหมอจะไปอะไรไง
อืม
ตามสบายเลยตอนนี้เราบอกเลยว่าเต็มที่เลยสำหรับในเรื่องความรักความเอาใจใส่คนรอบข้างขอให้จัดเต็มค่ะเพราะว่าจะได้ช่วยให้คุณรู้สึกว่าเบาใจไม่เครียดด้วยเนาะมาต่อกันเลยค่ะวันที่สิบห้าพฤศจิกาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ดาวอังคารเดินมาเข้าเรือนลาภะลาภะเป็นเกษตรอีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยโชคดีโชคช่วยคูณสองเลยตอนนี้แล้วมิหนำซ้ำมาสัมพันธ์กับพันธุด้วยพันธุสัมพันธ์กับดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวสัจฉะคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการติดต่อเรื่องทรัพย์สินเรื่องมรดกเรื่องบ้านเรื่องอะไรที่เป็นของใหญ่
อา ค่ะ
แล้วมิหนำซ้ำบางคนเนี่ยนะจะไปทำเรื่องกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถหรือจะไปเป็นไฟแนนซ์หรืออะไรต่างๆนานาคิดหวังไว้ว่าฉันจะผ่านไหมเนี่ยฉันจะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยพอจังหวะพันธุเข้าลาภะด้วยแล้วก็เป็นเกษตรด้วยเนี่ยนะโอ้ฉลุยแล้วเร็วมาก
อา อืม มันง่ายกว่าที่คิดเยอะ
โอ้บางคนเนี่ยได้เงินกลับมาอีกอ่ะเออเขาเรียกได้ว่ามีจังหวะแบบดีๆทั้งนั้นเลยเข้ามาเพราะฉะนั้นคุณจะขยับขยายอะไรตอนนี้วางแผนเลยนะจะส่งเอกสารจะทำอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะมากอย่าไปทำเดือนหน้าเดือนหน้าเป็นเดือนวินาศก็จะมีอุปสรรคปัญหาด้วยเนาะอืมมาต่อกันเลยค่ะวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกาค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ
ดาวอาทิตย์ค่ะคุณเดินเข้าในเรือนลาภะอาทิตย์เนี่ยนะเขาเป็นมรณะมรณะลาภะสัมพันธ์กับลาภะเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นเนี่ยมรณะคือสิ่งที่เป็นอุปสรรคปัญหาเหนื่อยอ่าเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพเรื่องหนี้สินเรื่องที่ทำงานเรื่องอะไรต่างๆนานามาเป็นลาภะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณน่ะจะมีวิธีทางหรือมีคนมาช่วยเหลือในเรื่องนี้ทำให้โล่งโปร่งสบายมากขึ้นเพราะฉะนั้นจังหวะหลังวันที่เท่าไหร่สิบเจ็ดพฤศจิกาเป็นต้นไปให้รู้เลยว่าทุกอย่างมันจะเบาลงบางคนสุขภาพเจอหมอดีอ่าได้หมอดียาดีหรือบางคนไปหาตรงนี้รู้สึกโอ้เข้ากันได้ดีเลยก็รักษาต่อเนื่องเลยหรือบางคนช่วงนี้หายป่วยเป็นปิดทิ้งเลยจากที่เป็นออฟฟิศซินโดรมมานานตอนนี้รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงมากขึ้นก็เป็นในลักษณะนี้ได้เนาะมาต่อกันเลยค่ะยี่สิบสี่พฤศจิกาค่ะดาวพุธค่ะคุณเดินมาอยู่ในเรือนวินาศตอนนี้ดาวพุธเนี่ยนะเขาเป็นดาวอริอริวินาศอืมลบกับลบเป็นบวกเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะตอนนี้คือช่วยมังกรหมดเลยอืมจังหวะคือดีมากแล้วอีกขาหนึ่งพุธเขาเป็นในเรื่องอะไรสุภวินาศผู้ใหญ่อ่ะให้อะไรมาก็ไม่รู้อืมรู้สึกเหนื่อยอีกแล้วรู้สึกอึดอัดอีกแล้วรู้สึกนู่นนี่นั่นความรู้สึกมาเต็มอีกแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องรู้สึกเยอะทำไปเถอะเพราะนี่แหละเป็นโอกาสพิเศษสำหรับการโชว์ให้เด็กมันดูมันเป็นโอกาสที่เรารู้สึกว่าถ้าเราทำได้เนี่ยนะเราจะมีชื่อเสียงด้วยเพราะว่าสุภาเป็นในเรื่องของชื่อเสียงเป็นในเรื่องของเกียรติยศและเป็นในเรื่องของหน้าที่ใหม่ๆที่คุณอาจจะได้มาหรือบางคนมีการประเมินผลงานในช่วงนี้ก็รู้สึกว่าตำแหน่งหน้าที่การงานต่างๆเนี่ยโอ้ฉันเดินหน้านะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม อือฮึ อือฮึ เข้าตากรรมการ
เออแต่เหมือนฉันโดนอะไปทำอะไรที่ไม่ถนัดเลยเอานา ได้อย่างก็ต้องเสียอย่างแต่ไอ้ที่มันได้มามันมากกว่าที่เราเสียไปอีกแล้วบางคนมีในเรื่องการเงินการทองนี่ที่ดีมากๆเลยเพราะการเงินของคุณไปสัมพันธ์กับศาสตร์ช้าแล้วศาสตร์ช้าไปสัมพันธ์กับพันธุเป็นราชาโชคด้วยดาวเสาร์ที่เป็นเจ้าเรือนมังกรเนี่ยเดินหน้าแล้วเออไปอยู่ในเรือนการเงินอันนี้คือดีอย่างที่หนึ่งเลยแล้วเมื่อกี้ที่พิมพ์พูดไปเนี่ยสัมพันธ์กันทั้งหมดทั้งมวลว่าการเงินของคุณในเดือนนี้มีการขยายตัวใครที่มีการลงทุนอะไรไว้เดือนนี้จะมีการได้ผลกำไรค่าตอบแทนบางคนเป็นนายหน้าอ่าเพราะนั้นจังหวะเนี้ยจะทำให้คุณได้เงินมาชนิดที่ว่าได้ง่ายเพราะฉะนั้นเดือนพฤศจิกาเป็นเดือนที่คุณพยายามทำอะไรที่เกี่ยวกับลาภผลรายได้ให้หมดเพราะว่าเป็นเดือนลาภะความโชคดีสิ่งต่างๆจะได้มาง่ายกว่าเดือนหน้าเยอะเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาถึงช่วงสาระดีมีประโยชน์ <laughs> แน่นอนอ่ามีอะไรมาวันนี้อืม
<laughs> ช่วงลิต้า ลิต้า Exclusive อ่า ช่วงท้ายคลิปก็คือจะมาย้ำอีกรอบหนึ่งว่าช่วงนี้มันเป็นจุด turning point จริงๆ
โอ้โห
จุดเปลี่ยนจริงๆย้อนกลับไปให้ให้เห็นภาพง่ายๆสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเดือนพฤษภาคม
อืม อ่ะ อืม
ปีที่แล้ว
อืมหกห้า
ปีหกห้า
อ่าสองพันยี่สิบสองนะคะ
เกิดอะไรขึ้น
อืม
จะบอกว่าสิ่งนั้นที่มันเป็นคำถามคาใจ หรือว่าสิ่งนั้นมันเริ่มคุกรุ่น เรื่องเรื่องนั้นเนี่ยมันจะต้องถึงคราวที่จะต้องตัดจบหรือเปลี่ยนแปลงหรือว่ารู้หรือว่าเจอคำตอบของคำถามของข้อข้องใจ
อ๋อ อ่าก็คือจุดเกิดของวันนั้นแหละคือจุดจบของวันนี้แน่นอนอ่า
ใช่ ในช่วงระยะเวลานี้เลย ถ้าช่วงระยะเวลานี้ลิต้าบอกได้เลยว่าเขาเรียกว่าเป็นจุด
อืม
turning point จุด destiny point ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดง่ายๆ
อืม อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องเดิมในเดือนพฤศจิกายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือมันเป็นเรื่องเรื่องนั้น
อืม
แล้วเสร็จแล้วพอเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มมีปัญหา
อืม
อ่าอย่างสมมุติถ้าใครมีคู่เริ่มจับได้ เริ่มมีกลิ่นตุตุอะไรแบบนี้อ่าเริ่มมีกลิ่นตุตุแล้วเสร็จแล้วมันก็มีการเอ่อเอ่อมีการคุยมีการแก้ปัญหา
อืม อืม คุย แต่ไม่จบอ่า
มีการทำนู่นทำนี่ทำนั่นต่างๆนานามามาจนถึงขั้นสุดจนถึงว่าโอเค
อืม
จบละ
อ่า
รู้แล้วมันเป็นช่วงที่คำว่าไม่ยึดติดเกิดขึ้นค่ะ
อืม
คำว่าปล่อยเกิดขึ้นคำว่าเปลี่ยนเกิดขึ้นคำว่าปรับเกิดขึ้น
อืม
อ่ะยกตัวอย่างของตัวเองก็ได้
อ่ะ
อย่างของริต้าเนี่ยริต้าก็จะมีรถที่รัก เราก็รักรถของเราแล้วก็ไม่อยากให้ใคร
อุ้ยเราไม่ให้ใครแตะเลยว่างั้นเถอะอืมรักมาก
ไม่ให้ใครแตะไม่ให้ใครยุ่งเด็ดขาด น้องสาวหรืออะไรเนี่ยไม่ให้ยุ่งไม่ให้จับไม่ให้ขับ
อืม โอ้ยรักเกิน
แต่อยู่ๆแต่อยู่ๆ
<laughs> เอออืม
อ่ะเอาไปขับสิ
อ๋อ
อยู่ๆให้น้องสาวไปขับได้
อืม
อยู่ๆสิ่งที่เคยอยู่ในกรุอย่างวันสองวันนี้ที่ผ่านมา
อืม
กรุแตก
อ่า
หมายความว่าของที่เราเคยรักของแบรนด์เนมของนู่นนี่นั่นที่เราเคยรักอ่ะเอามาให้น้องเอามาให้หลานเอามาให้ญาติเอามา
อืม
เลยมาคิดกับตัวเองว่าอ๋อสิ่งนี้เรามีอยู่เราก็ไม่ได้ใช้
อ๋อ
เราก็ใช้ไม่หมด
ไม่มีประโยชน์กับอ๋อ
แบ่งให้คนโน้นไม่มีประโยชน์แบ่งให้คนโน้นคนนี้มันเกิดคำว่าไม่ยึดติดเกิดคำว่าปล่อยเกิดคำว่าปลดออกไป
อืม
เกิดคำว่าทำให้มันดาวไซด์ลงมากขึ้น
อืม
เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันเป็นข่าวตอนเนี้ย
อ่ะ
เป็นข่าวตอนนี้ข่าวของดารานักร้องช่วงเนี้ยที่ในวันเนี้ยที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะวันนี้ที่เราที่อัดกันวันที่ยี่สิบแปดอ่ะมันจะมีข่าวเรื่องของดารานักร้องอ่าคนหนึ่งอ่าแล้วเขาก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นนี้มันเริ่มต้นจากพฤษภาคม
อืม อืม อ่ะคนนึงละกันอืม อ๋อ
ปีที่แล้วอ่าแล้วก็เหมือนกับมาแฉ
อืม
ในวันนี้
มากระจายในวันเนี้ยอ๋อ
มากระจายข่าวในวันนี้มาออกรายการที่เป็นรายการคนรู้รู้จักกันทั่วไปโดยพิธีกรชายพูดเก่งๆอ่า
อ๋อ อืม อ่ะก็คือมาแดงเอาวันนี้แหละเออ
อ่ามาแดงวันนี้ก็คือเหมือนกับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นเริ่มมีกลิ่นตุๆตอนนั้นเริ่มขึ้นตอนนั้นเนี่ยมันมาพบจุดจบ
อืม อืม อ่ะก็ต้องไปเช็คกันว่าณ
ของใครเรื่องอะไรแต่ละคน้จะแตกต่างกันไปว่าของคนบางคนอาจจะเรื่องคู่บางคนอาจจะเรื่องความสัมพันธ์บางคนอาจจะเรื่องคดีความบางคนอาจจะเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยอ่าบางคนอาจจะเรื่องของสมบัติพัสถานอะไรก็ว่าไปถ้าเกิดยกตัวอย่างเรื่องสุขภาพอาจจะเป็นว่าช่วงนี้อาจจะเป็นคนบางคนฉันแบบไม่ยอมผ่าตัดหรือไม่ยอมอะไรมานานไม่ยอมรักษามานานอ่ะมารักษา
เวลานั้นโอ อืม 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 อ๋อ อ่ะอืม
คือช่วงนี้ที่ริต้าจะบอกหมายความว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นอันนี้นะคะ จะเป็นการเริ่มต้นเป็นการตัดจบเป็นการจุด turning point เพื่อที่จะเจอสิ่งดีเมื่อวันที่ ระบุวันเลยก็ได้
อืม
วันที่ยี่สิบสองธันวาคมที่จะถึงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าดาวมาอยู่ตรงนี้อีกรอบหนึ่งแล้วก็จะเป็นสิ่งที่เราแก้ไขปัญหาจะมีการเริ่มต้นสิ่งดีๆยี่สิบสองธันวาคมให้คุณลองบวกลบไม่เกินหนึ่งวันค่ะแล้วก็อีกทีหนึ่งคือช่วงมกราคมประมาณวันที่สิบเก้ามกราคม
อืม อืม อืม
จะเป็นช่วงแบบนี้
ก็ เราจะบอกว่าก็เป็น point นี้เหมือนกันว่า
อ่า
ถ้าเรารู้แล้วเนี่ยแล้วมันไม่จบ
อืม
ไม่เคลียร์
อ่า
ไม่เกิดนะ
ใช่
อ่า
คือมันจะไม่เกิดนะคือถ้าคุณไม่ยอมปล่อยสิ่งที่ยึดติดหรือว่าคุณไม่ยอมแก้ไขปัญหาในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วไม่ยอมตัดจบอ่ะ
อืม
มันก็จะไม่เกิด
ใช่
เหมือนกับว่าตอนนี้เป็นช่วงที่ว่าคุณจะต้องเดินหน้าละ
อืม
แล้วคุณมีเขาเรียกว่าเหมือนมีเสี้ยนตามหมีหรือเหมือนมีก้อนกรวดอยู่ในรองเท้าของคุณคุณจะลองเดินย่ำเหยียบไปเรื่อยๆเรื่อยๆหรือว่าคุณจะยอมหยุดก่อนแล้วหยิบเอาก้อนหินที่อยู่ในรองเท้าของคุณออกไป
อืม อืม
แล้วพอคุณหยุดเพื่อที่หยิบออกไปปุ๊บคราวนี้คุณจะเดินอย่างไม่เจ็บเท้าแล้ว
อืม อ๋อสบายขึ้นอ๋อ
เดินสบายขึ้นแล้วคุณก็จะเดินเร็วขึ้นแล้วคุณก็จะเจอสิ่งที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นไม่กี่เดือนเนี่ยภายในระยะเวลาไม่กี่วันนี้เองค่ะเพราะว่าตอนนี้ดาวพฤหัสมาอยู่ในจุดที่ช่วยให้คุณแก้ไขปัญหาได้ดาวพฤหัสมาอยู่ในมุมที่จะช่วยทำให้คุณพบเจออาจารย์ดีหมอดีครูดีแต่ละคนจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วแต่ลองลองย้อนดูว่าตอนนั้นมันเป็นเรื่องอะไร
อืม เออ อืม อื
อันนี้ริต้าบอกภาพรวมให้เลยว่า
ม เออ
มันจะเป็นประมาณนี้
อา
พูดง่ายๆว่าเดือนเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะเริ่มเห็นว่าคนที่คุณรู้จักรอบๆตัวคุณจะมีบางคนที่อาจจะมีป่วยก็อาจจะถ้าเกิดว่าดวงเขามาอยู่ในสัมพันธ์กับองศาที่อยู่ระหว่างประมาณ ห้าถึงสิบเอ็ด องศาเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนที่สุด
อืม
บางคนอาจจะมีการไปจากโลกนี้
อืม
บางคนอาจจะมีสุขภาพก็จะหาย แต่ว่าอาจจะต้องมีการผ่าตัดหน่อยนะ
อืม อ้าว ต้องทำอะอืม
บางคนอ่าบางคนอาจจะต้องเลิกกันนะ
อืม
บางคนอาจจะต้องมีเรื่องที่ปิดบังซ่อนไว้เกิดขึ้นแฉ
อืม อ๋ อ
หรือว่าบางคนจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคำพิพากษาอาจจะมีการพิพากษาเรื่องเกี่ยวกับคดีความ
อืม อืม
อะไรแบบนี้คือเดือนพฤศจิกายนจะเป็นเดือนที่เกิดสิ่งที่สำคัญในชีวิตกับคุณขอเพียงแค่คุณตั้งรับให้มั่นว่าคุณต้องการจะทำอะไรอย่างไรกันแน่โดยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือใจของคุณค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับดาวศุกร์และเกี่ยวกับเรื่องดาวพลูโตซึ่งมันเกี่ยวกับจิตใจโดยตรงโดยอาศัยว่าเราจะใช้หลักแบบไหนใช้หลักแบบนี้ค่ะ
อืม อืม
ให้คุณดูว่าความสุขของคุณคืออะไร
อืม
อะไรที่มันเป็นความสุขของคุณให้คุณไปในทางนั้น
อืม
พอคุณวัดดูแล้วเนี่ยตรงนี้คือความสุขของเราเราที่เราทำมาทั้งหมดเราเราไม่ได้มีความสุขมันไม่โอเคนี่หว่ามันมันรู้สึกเหมือนทรมานมาตั้งนานแล้ว
อืม อาเราต้องถอยสิ เราไม่ทำแล้วอืม
อ่าเราต้องถอยเราไม่ต้องทำแล้วหยุดอันนี้แหละคือสิ่งที่เราจะบอกคุณว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเราต้องรู้ไทม์ไลน์
อา อืม เออ
เราต้องรู้จังหวะเหมือนที่เรา
มันต้องมีไง เออ
มันต้องมีเหมือนที่เราพูดกันตลอดว่าต้องถูกที่ถูกเวลาถูกวิธีการแล้วจะทำยังไงถึงจะถูกที่ถูกเวลาถูกวิธีการบางทีไปไม่เป็น
ใช่ อะ
มันไม่มีใครบอกมันไม่มีแผนที่
เดี๋ยวเราไปให้เดี๋ยวเราไปให้ เดี๋ยวเราคิดให้เลย
เดี๋ยวเราแนะนำให้
นี่เลยค่ะ
ก็จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาเข็มทิศดวงชะตาถ้าใครที่ยังไม่ได้จองเข้ามาถ้าใครที่ยังไม่ได้สั่งเข้ามาใกล้จะหมดเวลาแล้วค่ะเพราะว่าการที่จะทำเข็มทิศดวงชะตาจะต้องส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดของคุณมาแล้วเดี๋ยวอาจารย์พิมพ์ก็จะคำนวณในแบบของคุณเพื่อที่จะเป็นเข็มทิศดวงชะตาของปี
อืม อา อื ม อา อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ใช
ว่าในแต่ละเดือนจะเป็นอย่างไรบ้าง
่ เออแล้วก็ดูดวงกันด้วยอืม
อ่าแล้วก็ได้ดูดวงฟรีหนึ่งครั้งกับอาจารย์พิมพ์ในส่วนของริต้าก็จะมีให้คุณว่าปฏิทิน
อา
Moonwalk ปฏิทิน Moonwalk จะบอกคุณเลยว่าในแต่ละเวลาเวลากี่โมงกี่นาทีช่วงเวลาวันไหนวันไหนอย่าเพิ่งตัดสินใจเรื่องสำคัญเรื่องมงคลเรื่องใหญ่ๆในชีวิตอ่ะ
อืม อืม อา
อ่าช่วงนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจนะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ดาวจันทร์เนี่ยเขาเรียกว่าย้ายราศี
เดี๋ยวจะพลาดอืม
เดี๋ยวจะพลาดเพราะเวลาดาวจันทร์จะเกี่ยวกับความรู้สึกสิ่งที่มากกว่าความคิดอะ
อืม
จิตใต้สำนึกความรู้สึกโดยตรงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตรงนั้นมันไม่นิ่งมากพอเนี่ยบางทีมันอาจจะพลาดได้
อา เออ
แล้วถ้าเกิดว่าช่วงนี้ไม่ได้ตัดสินใจแล้วช่วงไหนเราจะเป็นช่วงเวลาที่ดีของแต่ละลัคนาอ่ะเรื่องเงินทองเรื่องงานเรื่องคู่เรื่องความรักการไปเจรจาต่างๆนานาของคนในแต่ละลัคนาริต้าก็จะมาคำนวณให้ว่าคุณลัคนาอะไรแล้วก็จะส่งให้คุณไปทั้ง
อืม อา อืม
สิบสอง เดือนเนี้ยมีวันไหนดีอย่างไรบ้าง เข้ากับว่ามีปฏิทินจากริต้าสองอย่างคือปฏิทิน
อืม ค่ะ
Moonwalk กับปฏิทิน Lucky Calendar ที่จะส่งให้คุณทางไลน์
โอ้ โอ้โฮ เยอะแยะเลย
ส่วนเข็มทิศดวงชะตาอันนี้ส่งให้ทางไปรษณีย์แต่ถ้าเกิดคนที่อยู่ต่างประเทศ
อืม อา
ก็ส่งทาง
ทาง LINE ได้เหมือนกันค่ะ
ทางไลน์ได้เหมือนกันนะคะก็คือที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคิดเป็นเงินต่อเดือนเนี่ยตกเดือนละร้อยนิดๆเท่านั้นเอง
โอ้โฮ เบามากอืม
นะคะเพื่อที่อย่างน้อยก็คือจะเป็นเหมือนกับเป็นแผนที่เป็นไกด์ไลน์ให้คุณช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อยเพราะว่าการเดินทางของดวงดาวพอเรารู้ไทม์ไลน์ว่าอะไรจะไปในทางไหนแล้วก็คือครึ่งหนึ่งจากดวงดาวครึ่งหนึ่งจากตัวเรา
อืม อา อืม แล้วถ้าเรารู้ล่วงหน้าเนี่ย
ไปด้วยกัน
เราก็วางแผนไว้ก่อนได้เลย
ใช่
เนาะอืม
ก็เหมือนที่ริต้าพูดเมื่อกี้ว่าช่วงไหนอย่าเพิ่งรีบช่วงไหนหยุดก่อนช่วงไหนอะไปก่อน
อืม อืม อา
ไปแบบนี้นะคะราคาทั้งหมด
ประมาณนั้น
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทรวมค่าส่งด้วยก็ หนึ่งพัน
เจ็ดร้อยสี่สิบ บาทค่ะอืม
ค่ะโอเคค่ะถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งนะคะกดเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ